โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรา มาย้อนอดีตกันสักหน่อยนะ พอดีแบบตอนนี้วันที่อ่านนะครับ เป็นวันที่สองเดือนพฤษภานะครับ สองพันยี่สิบสาม หรือก็คืออีกแปดวันนี้ กิจกรรม ห้าจุดห้า ปีก็จะเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งพอมันใกล้ถึงช่วงครบรอบเงี้ย ก็เลยลองย้อนมองกลับไปในอดีตดูนะ ตั้งแต่ ห้า ปี สี่จุดห้า ปี สี่ ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็รู้ว่าแบบ หืม ห้าจุดห้า ปีมันจะเกลือแค่ไหนวะ คือไม่ได้หวังน้ำตาลแล้วนะ หวังเกลือให้น้อยที่สุดแล้ว เอาล่ะ เรามาลองย้อนกลับไปตอน สี่จุดห้า ปีนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่เรียกได้ว่า น่าจะเกลือที่สุดเลยนะครับ ก็ตอนนั้นนะครับ ชุดแรกสุ่มชุดแรกเนี่ยเราสุ่มไปทั้งหมด ห้าพันห้าร้อย เนาะ แล้วก็ได้โมโมชิกิโบรูโตะมานะครับ ตอนนั้นน่ะ ก็คือแบบสุ่มไปแล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆครับ จนครบหมื่นเพชร แล้วก็สุ่มท่านรุ่นเจ็ดไปด้วยนะ แต่ว่าเอาแค่ตู้โบกับตู้โมโมแล้วกันนะ คือหมื่นเพชรตอนนั้นน่ะจำได้เลยนะถึงความเกลือ ตอนนั้นน่ะโมโมอ่ะ skill ครบนะ limit break ก็บวกสาม โบก็เหมือนกัน limit break บวกสาม แถมได้เกินมาโคตรเยอะ แล้วมันก็ยังไม่ออก ulti จนผ่านไปอีกสักพักนึงสรุปก็คือกว่าจะได้ ulti โบรูโตะหรือว่ารวมถึงแบบรวมทั้งหมดที่สุ่มหาโบรูโตะนะครับ ก็เสียไปประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เพชร เรียกได้ว่าแบบโคตรเยอะ โคตรแบบโคตรเยอะ แล้วพอลองนึกกลับไปในอดีตก็แบบ โอ้โห
ลง เพราะว่ามีคลิปสุ่มอยู่แล้ว เดี๋ยวตัดลงด้วย เฮ้ย ทอง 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 limit ไหม lim ขอโมโมชิกิ โมโมชิกิ ไอโบมาทำไม ใบที่หกแล้วไม่อยากได้ โบ
เศร้าจัด นะครับ ก็เลย รู้สึกทุกข์ทุกข์กับ ห้าจุดห้า ปีมาก เออ แล้วก็ถ้าเกิดลองย้อนกลับไปในตอน ห้า ปีนะครับ จริงๆ ห้า ปีเนี่ยเราเสีย สอง ตู้รวมกันก็หมื่นเพชรเนาะ ซึ่ง ห้า ปีเนี่ยไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดเทียบกับ สี่จุดห้า ก็ถือว่าไม่เกลือนะครับ เพราะว่าผมได้ ulti แบริออน limit break บวกสอง คาวากิ คาวากิไม่ได้ ulti นะ แต่ว่าได้ limit break บวกสองมา แล้วก็อีกตู้นึงสุ่มไป สองพันห้าร้อย นะครับ ก็ได้ซาสึเกะจิเกน skill ครบไม่มี limit break นะครับ แล้วก็โบรูโตะคามาก็ได้แค่สี่ดาว ก็ถือว่าถ้าพูดกันจริงๆก็น้อยนะสำหรับหมื่นเพชรที่เราเสียไป แต่ว่ายังได้ skill ครบสองตัวเอง แล้วก็แบบ full เล่นได้แบบเต็มๆ ก็มีแค่แบริออนตัวเดียวเอง ส่วนคาวากิตอนนี้ไม่มี ulti ใหม่ก็เล่นไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่า ห้า ปีก็ถือว่าเกลือหนักนะ เกลือหนักมาก แต่ก็ยังสู้ สี่จุดห้า ปีไม่ได้ครับ ซึ่งตอนเนี้ย ห้าจุดห้า ปีมันก็มีหลายตัวที่เป็นจะเป็นไปได้ใช่ไหมล่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ โตเกะอายุ สิบเก้า หรือไม่ก็จิเกนนะครับ ตอนนี้ก็ได้แบบมีการ์ดเจ็ดดาวออกเกี่ยวกับจิเกนอิชิกิมาพอสมควรนะครับ อย่างเช่นใบนี้นะ รู้สึกทุกข์ อยู่ๆก็ดันทุกข์รู้สึกว่าตัวเองจะต้องเกลือเกลือนะครับเนี่ย เฮ้ยเซ็ง นี่โหเท่จัด หมายถึงโตนะส่วนจิเกนกับคาวากิเฉยๆแต่โตนี่เท่แต่ เท่แบบเท่มาก แต่พอเราย้อนกลับไปในอดีตที่ว่าหมื่นเพชรเราก็เกลือมากนะครับแล้วเราดูเพชรในตอนนี้เหลือแค่ สองพันห้าร้อย เรียกได้ว่าน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกันแล้วเพราะว่าเราเสียให้กับท่านชิซุยไปแล้วนะครับแล้วก็ลูกรักอิทาจิเรียกว่าตอนนี้หมดตัว เฮ้ย ทุก ทุกมากแต่ก็ช่างเถอะมามาหวังว่ารอบนี้มันอาจบางทีรอบนี้อาจจะเป็นรอบแห่งการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะช่วงนี้เกมก็แบบมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างขึ้นนิดนึงนะครับอย่างเช่นตู้ story ที่มาบ่อยๆจริงก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากหรอกตู้ story แต่เปลี่ยนตรงตู้ round up แล้วก็ตู้แซมนะครับตอนนี้ก็ไม่คือปีนี้ไม่มีแทบไม่มีตัวละครใหม่เข้ามาเลยนะปีเนี้ยถ้าเกิดไม่นับเอ่อนารูโตะแบริออนเกจิเกนเนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยนะไม่มีไม่มีเลยนะครับ หรือว่ามีไม่น่ามีใช่ รู้สึกว่ารอบนี้จะเป็นรอบ rekit อย่างเดียวนะครับไม่มีตัวใหม่เท่าไหร่ไม่สิไม่มีตัวใหม่เลยต่างหากนะครับปีที่แล้วนี่โอ้โหตัวใหม่ไม่มาเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้คือเกลี้ยงหายแวบนะครับตอนนี้ไม่มีตัวใหม่เลย เอาล่ะก็หวังว่า สองพันห้าร้อย เพชรนี่จะพอนะโอเคพอแล้ว ช่วงนี้เปลี่ยนตัว favorite บ่อยมากเลยนะเปลี่ยนตัวที่ชอบคือแบบเปลี่ยนไปตามเวลาอยากใช้ตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นไปนะครับก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆรู้สึกไม่ค่อยซีเรียสและเปลี่ยนบ้างจะได้เปลี่ยนอารมณ์นะครับ โอเคประมาณนี้ครับมาปลดทุกข์รู้สึกกังวลกับ ห้าจุดห้า ปีเล็กน้อยนะครับก็ไม่มีอะไรมากหรอกคลิปนี้มาบ่นอย่างเดียวนะครับประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ไปละสวัสดีครับ